ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีกลุ่มคนเข้ามารวมตัวกัน ชื่อว่ากลุ่มต้นน้ำปิง เป็นคนที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพมาทำกิจกรรมเพื่อสังคม พวกเขาระดมเงินกันจัดซื้อวัตถุดิบแล้วก็ไปประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ไปให้แพทย์พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ได้กินฟรีนะครับเพื่อจะเติมพลังในช่วงที่บุคคลเหล่านี้กำลังต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ถึงแม้จะเป็นกำลังใจกำลังเล็กๆเท่านั้น แต่ก็เป็นความตั้งใจที่พวกเขาอยากจะเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ครับ
ทุกๆวันกลุ่มต้นน้ำปิงและร้านอาหารมหานครเชียงดาวอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ จะปรุงอาหารในช่วงบ่ายก่อนบรรจุใส่ถุงแล้วนำไปส่งให้กับโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อให้แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ได้กินอาหารสดใหม่ ต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ เจ้าของร้านอาหารมหานครเชียงดาวเปิดเผยว่า ปกติกลุ่มต้นน้ำปิงซึ่งเป็นการรวมตัวของผู้คนหลากหลายอาชีพ จะทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับกลุ่มด้อยโอกาส แต่หลังมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า จึงนำเงินที่ระดมไว้มาทำอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้กินแทน เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้กับเชื้อโรค
เรามีเงินกลุ่มพวกนี้เรามาลงแรงกัน ก็ทำแจกให้กับนักรบชุดขาวเรียกกันอย่างนี้นะฮะก็คือพวกหมอพยาบาลแพทย์บุคลากรที่เขา เขาเสียสละในเรื่องต้องดูแลผู้ป่วยโควิดเนี่ยฮะ ก็เลยมาทำกันก็ก็ทำกันวันนี้วัน วันนี้วันที่สิบ สิบ สิบเอ็ดนะครับที่สิบเอ็ดแล้ว ก็ทำก็แจกกันให้โรงโรงพยาบาลหลักๆก็โรงพยาบาลสันกำแพงสันทรายโรงพยาบาลนครพิงค์
แพทย์ระบุว่าการได้รับการสนับสนุนเรื่องอาหารทุกวันสามารถช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ได้มาก เพราะบางส่วนไม่มีเวลาออกไปซื้ออาหาร และที่สำคัญคือเรื่องกำลังใจ ซึ่งทุกคนจะทำงานให้เต็มกำลังความสามารถเพื่อหยุดยั้งเชื้อและรักษาผู้ป่วยอย่างดีที่สุด
การสนับสนุนอาหารนะครับซึ่งอย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ พวกเรา ถ้าเรียกว่าที่เขาเรียกว่าเป็นนักรบเสื้อกาวนะฮะหรือนักรบในชุดขาวเนี่ยได้มีกำลังใจนะฮะแสดงว่าประชาชนยังเห็นคุณค่าของเรานะการที่เราต้องต่อสู้กับเชื้อโรคร้ายนี้แต่เราก็ยังมีการสนับสนุนนะฮะการช่วยเหลือจากผู้คนที่มีจิตศรัทธานำอาหารมาจ่ายแจกให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ขอขอบพระคุณเป็นทางการนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับ
ยินดีครับ
สำหรับการทำอาหารของกลุ่มต้นน้ำปิงได้ดำเนินการต่อเนื่องมากว่า สิบ วันแล้ว และจะยังคงทำต่อไปจนกว่างบประมาณจะหมด แต่ละวันทำประมาณ สองร้อย ชุด ซึ่งนอกจากแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลต่างๆแล้ว ยังทำส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมถึงกลุ่มเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าด้วย เพราะขณะนี้นอกจากต้องเผชิญกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้ว จังหวัดเชียงใหม่ยังประสบปัญหาเรื่องไฟป่าที่ทำให้ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน โดยเจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงเพื่อดับไฟป่าทุกวัน